ครับ <coughs> สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเพจ Sommarn Cactus นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการแยกลูกไม้ วันนี้ลูกไม้ที่แยกจะเป็น แอล บี เพาะไว้เมื่อวันที่ สิบสอง นะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาดูขนาดไม้ ประมาณนี้ครับ <coughs> ประมาณนี้เราก็สามารถแยกได้แล้วครับ มันจะมีพวกตะไคร่หน่อยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว <coughs> จะสาธิตวิธีการแยก อันดับแรกเลยที่เราต้องเตรียมก็คือดินปลูก ทางสวนนี่ก็คือจะใช้ดินที่เป็นดินปลูกแคคตัสจริงๆเลยครับ ไม่ใช่พวกพีทมอสแล้วนะ ในถาดไดโซก็จะมีข้างใต้ก็จะมีมะพร้าวสับ แล้วก็เป็นดินปลูก แล้วก็มีหินเอาไว้โรยหน้าประคองต้น มีน้ำผสมน้ำยาเร่งรากนิดเดียวพอนะ แล้วก็ฟอเซป โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรก ให้เราโรยหินบางๆก่อน ไม่ ไม่ต้องเยอะมากนะ แค่บางๆโอเค ประมาณนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นเราพรมน้ำหน่อย พรมน้ำ สูงๆไว้นะ เดี๋ยวดินกระเฉาะ พรมน้ำ โอเค ประมาณนี้ก่อน ทีนี้เราก็มาที่ลูกไม้ ดึงออกมาเลย ไม่ต้องกลัวเขา <laughs> เขาช้ำนะ เขา นี่คือลูกไม้ แอล บี นะ โอเค เรามาจิ้มกันเลยใช้ฟอร์เซปจับที่รากนะ ระวังต้นนะ อย่าให้โดนต้น จิ้มลงไป นิ้วกดไว้ ดึงฟอร์เซปขึ้นมา ขั้นตอนนี้มีเทคนิคนิดนึง ถ้าเราเอานิ้วขึ้นมาอะไรอ่ะ หนามเขาจะเกาะนิ้วเราตามขึ้นมานะ แล้วเขาจะหลุดขึ้นมา เอาฟอร์เซปกดหัวไว้ ก็ดึงออก โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองอีกต้นหนึ่ง โอเค อีกต้นหนึ่ง forceps จับไว้ที่รากนะ เบามือนิดนึง ถ้า forceps จิ้มต้นทะลุนี่คืออาจจะเสียได้เลยนะไม้อะ ทำหลุม จับที่ราก จิ้ม นิ้วกด ยก forceps กด โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะทำจนเต็มถาดเลยนะ เสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ โอเคครับ เราแยกลูกไม้เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะ หลังจากเราแยกเสร็จแล้วเราต้องคุมความชื้นเขาด้วยนะ พยายามอย่าให้เขาแห้งไป ถ้าเขาแห้งไม้จะยุบแล้วก็อาจจะเสียได้เลย ใช้ตัวพลาสติกลักษณะเนี้ยครอบไว้ แล้วก็ฝานี้ปิดไว้ก่อน ให้ให้เขาชื้นก่อน ปิดไว้ก่อน สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ถ้าไม้เริ่มแข็งแรงแล้วก็ไปค่อยๆเปิดรู ตรงนี้มันจะมีรูอยู่เนี่ย เปิดรูเงี้ย ให้ระบายอากาศ จนเขาแห้ง แล้วทีนี้เราก็เอาฝานี้ออกได้เลย แล้วก็เลี้ยงตามปกติได้เลย หลังจากนี้ก็ไว้ในโรงเรือนได้เลยครับ แต่อย่าให้โดนแสงหนักนะ พยายามพรางแสงเข้ามา โอเคครับ ในส่วนลูกไม้ที่ยังแยกไม่หมดที่ยังเล็กๆอยู่นี้ไม่ต้องไปทิ้งเขานะ ปิดฝาแล้วก็เอาไปเก็บไว้ใต้โรงเรือน ในอีกสักประมาณสักเดือนสองเดือนเข้ามาดูว่าเขาใหญ่ได้ไซส์หรือยัง ถ้าได้ไซส์แล้วก็มาแยกใหม่ อย่าเพิ่งทิ้งนะ